สวัสดีครับสุรศิลป์พระโชคมณีพระรวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อจ้อยนะครับเอาพี่น้องไปตามไปฟังน้ำกันนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อนี้
สวัสดีครับพ่อจอย
เมื่อนี้ผู้ใดท่าพ่อคำพันธ์นั่นกินแห้วครับ
อืม
เพราะว่าพ่อคำพันธ์ลักหนีครับ
พ่อคำพันธ์ผิดนัด พ่อคำพันธ์ผิดนัด
ผิดนัดแล้วก็ลักหนีพร้อมครับพ่อจ้อยไปหับเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นลักหนีครับ
คำพันผิดนัด
อืม
ค่ะ
แจ้งข่าว เอฟ ซี ไว้ก่อน
แจ้งข่าวเอฟ
เราลืมบ่เหรอ
ซี
แล้วลืมบ่คือว่า
อ่าคันผู้ใดอยากได้เลขน้ำเล่าก็โทรไปหาเราครับ โทรไปเอาน้ำเล่าด้วยตัวเองครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าทางช่องพยายามติดต่อเราอยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง
อัน แมนครับ เพราะว่าทั้งสองเพิ่นก็ติดต่ออยู่นี่เกือบชั่วโมงแล้วครับ ติดอยู่แต่ว่าบ่รับโทรศัพท์ครับจักเป็นจังไดครับเงินกองก้นกุนเราก็บ่จักครับ
เอามาเบาเรื่องของเฮาบัดนี้พ่อ
อ่า
เอาบัดนี้
จ้อย
บาดนี้โง่เข้ามาเลี้ยงของพ่อจ้อยเด้อพ่อจ้อยสิเว้าเลี้ยงสุดท้ายก่อนมันค่อยสิไป
เอา
เอาเลี้ยงแตะเก่าๆมันมา
เอาสุดท้ายก่อนจังไปทั้งต้นบ่
แมนอันสุดท้ายนี่พ่อจ้อยฝันฝันแปลกๆพ่อจ้อยย่างไปไปเห็นบวกหนึ่งไปเห็นบวกตึงเลิงอยู่น้ำคุ้นคุ้นแต่ว่าปิดมีป่าแท้ว่าซั่นน้ำน้ำมันก็บกลงไปจนวิดวิดหญ้าแล้ว แต่ว่าน้ำคุ้นๆพ่อจ้อยก็เลยเอามือลงไป เลยดึงแขนเสียขึ้นก็เลยเอามือลงไปเศร้าเบิ่งเศร้าเศร้าเศร้าอยู่แต่ว่าพ่อจ้อยบ่เห็นดิบักบักมันมายืนเบิ่งพ่อจ้อยน่ะมันว่าปิงจับเจ้าแล้วเจ้าไปเศร้าอีหยังมันบ่มีหยังดอกอยู่ในหันว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่นคนยังย่านปิงอยู่แล้วว่าซั่นจับอยู่นี่ก้อยนี่ตัวหนึงจับอยู่นี่ซี่นี่ตัวหนึงแต่ว่าพ่อจ้อยสิบ่ปล่อยดอกพ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังซื่อๆแต่ว่ามันสิเป็นเลขหรือบ่เป็นเลขมันให้พิจารณาเอาเด้ออย่าว่าบ่ถูกนำพ่อจ้อยเด้อครับ
บ่มันสิเป็นแปดห้าซะบอกพ่อจ้อย
ปิงสองโตบ่พ่อจ้อย
ปิงสองตัวครับ
อืม
ปิงสองตัว
สองแปดห้า
อ่า
พี่น้องก็ตีเอาเนาะ
เออพี่น้องตีเอาบานนี่พ่อจ้อยสิย้อนกลับขึ้นมา มองเก่าพ่อจ้อยที่พ่อจ้อยมักสุดๆครับพ่อจ้อยมักสุดๆนี่ก็คือค้นความบักเก่านั่นแหละเอาไก่ไม้พ่อจ้อยสองตัวครับ ไก่ผู้ตัวหนึ่งไก่แม่ตัวหนึ่งพ่อใหญ่จ้อยว่าซั่นถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิเฮ็ดอิหยังกัน มันเบา มันก็ปล่อยไก่แม่ลงที่แรกแล้วก็ปล่อยไก่เถือกนำไก่เถือกกับสาวปีกว้าวับวับวับเลยไก่แม่กับสาวคือกัน แต่ว่าไก่ผู้นี่แล่นใส่ไก่แม่ไก่แม่นี่หมอบปั๊บเลยอ่าไก่ก็ขึ้นโค้มกันให้ว่าเสื่องกันนั่นแหละอ่า
ร่วมเพศ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่สิตีถึกหรือบ่ถึก แต่พ่อจ้อยนี่ตีมันเป็นหาไก่นี่มันจับกันก็เป็นเจ็ดพ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว เพราะว่าไก่นี่มันให้พ่อใหญ่จ้อยครับ ไก่ก็เป็นเก้าครับห้าเจ็ดเก้ามันสิหนีรอดงวดนี่บ่ ตัวรองมันคือหกเจ็ด ฟังดีๆฟังคักๆจังค่อยเอาไปลงทุน คันบ่มักก็ผ่านไป โอ้ยบักข้าวหัวล้านมึงเป็นบ้าแล้วบ่ มันคือปล่อยแต่เลขตัวเดียวแท้ ค่าใจครับเพราะว่าเลขค่าใจพ่อจ้อยครับ ที่บังคับให้เลขตัวนี้ออก จังซี่ล่ะ เฮ็ดจังได๋พ่อจ้อยก็บ่ยอมกับเลขตัวนี้เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เห็นคักเห็นแน่มันก็อุ้มมาให้พ่อจ้อยครับ พ่อจ้อยปล่อยเก้าห้าเก้ามันก็ออกหก เก้าหก กะมันนี่แหละมาบอกอ่า พี่น้องพยายามคิดลองเบิ่ง ขั้นมันปินหัวลงมันสิเป็นหกเจ็ดทันที อ่าขั้นมันมาตรงๆมันสิมาหาเจ็ดเก้า เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ซื้อเลขสามตัวนี่รัดไว้อยู่ เจ็ดหกเจ็ด ตัวติด หกเจ็ดนี่เจ็ดหกเจ็ดพ่อจ้อยซื้อไว้ครับ นั่นละมันมีซ้ำนั่นเพราะว่าพ่อจ้อยนี่สิปล่อยให้สองคู่ สองคู่แคนแคน มีเงินร้อยเดียวก็ซื้อได้
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่คำพันธ์นี่คันผู้ใหญ่ยังคาใจเพิ่นอยู่เนาะ ก็โทรหาเพิ่นโดยตรงครับ
ครับ
เพราะว่า
เจ็ดหกเจ็ดนี่เขียนลงบ่พ่อจ้อย
บ่เขียนละครับ
เจ็ดหกเจ็ด
อืมบ่เขียนหัวมันละ
ฟังเอาเด้อเอฟ
เออฟังเอา
เอาแต่ซ้ำนี้เนาะพ่อจ้อย
ซี
เออซ้ำมันละ มีอยู่ ห้า เจ็ดเก้า แล้วก็หกเจ็ดเท่านั้น พ่อจ้อยซื้อซ้ำนั่น เอฟ ซี ของพ่อจ้อยตัวกิ่งตัวย่งครับ ผู้ใดว่าโอ้ยจะไปซื้อน้ำมันมันเป็นบ้าเลขตัวเก่ากะยา ไปจังเถอะเบิง ว่ามืออื่นนี่เลขสิออกแท้หรือบ่แท้ พ่อจ้อยยังว่าออกออกแท้ขึ้น ก็คือความฝันล่าสุดที่พ่อจ้อยเว้าให้ฟังแต่ต้นๆฟังเอาเด้อพี่น้องผู้ใดจะเป็นเงินเป็นคำฟังเอา ผู้ใดซื้อเป็นถือรถ ความฝันของพ่อจ้อยความฝันที่สองครับ ผู้ใดซื้อเป็นถือรถ ชัดเจน คนสองคนปิงสองตัว ไก่สองตัว คนสองคน ฟังให้ดีครับฟังให้ดี บ่แม่นว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเด้ อันนี้คันพ่อจ้อยบ่ฝันนี่พ่อจ้อยก็บ่เว้าคัก คันพ่อจ้อยฝันนี่พ่อจ้อยสิเว้าคักครับ คนสองคนปิงสองตัวครับ ไก่สองตัวคนสองคนครับ กระจังเถอะเบิ่งครับว่ามันสิเป็นแนวใด
แต่ว่าบ่ตีเป็นเลข
แมน มันคือมาของจ้องกันใกล้กันแท้มันเป็นหยังเสียดิ พอจ้อยถึงถึงได้เว้าสู่ฟังคักๆจังซี่
ปิงสองตัวนี่บ่ตีบ่พ่อจ้อย
ก็มีซ้ำนั่น พ่อจ้อยตีไว้ในใจแล้วแต่ว่าพ่อจ้อยมักตัวพี่หลาย
แต่ว่าบ่ให้เขียนลง
บ่ให้เขียนลง
พ่อจ้อยมักตัวใดจ้า
พ่อจ้อยนี่มักเก็ดเก้าสุดๆในงวดนี้คันมันเป็นบ้ามันจะเป็นหัวลงมันจะเป็นหกเก็ดทันที มันจะเป็นหกเก็ดทันที คือว่างหันละ ปล่อยหาเก้า มันออก เก้าหก วางหันก็คือกันปล่อยเก็ดเก้ามันออกเก็ดแปด แล้วก็ออกแปดเก้า แล้วก็ถือปัดทึ่งบนทั้งล่างพ่อจ้อยงวดก้อนพ่อจ้อยก็ถือทึ่งบนทั้งล่างครับ พ่อจ้อยต้องซื้อรัดซื้อคัดมันไว้
ชุดปีกนี่พ่อจ้อยก็สิซื้อคือกัน
แมนครับ
แต่ว่าบ่บ่เขียนลงกระดาษ
แมนครับ
ให้พี่น้องฟังเอา
ปิงนี่
ครับ
คันบ่ตัวตรงมันนี่ปิงนี่เนาะพ่อจ้อยว่าห้าแปด
ครับ
แม่น
พ่อจ้อยว่าห้าแปด
ตีตัวเดียวกัน
คันมันเป็นเลขบนนี่มันสิเป็นสองห้าแปด
เออตีคือกันพ่อจ้อย
ตีคือกันอยู่พ่อ
แม่นพ่อจ้อยเอาพี่น้องก็
ผู้ใดซื้อเป็นก็สิซื้อสองห้า
ฟังเอาครับพี่น้อง
แล้วก็สิซื้อสองแปด
สองแปดห้าเนาะพ่อจ้อย
แมนสองแปดห้าครับ
ถ้าเลขปิงนี่พ่อจ้อยตีเป็นตัวใดก็จ้า
สองแปดห้าครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยบ่เขียนลงกระดาษเด้อพี่น้อง
บ่เขียนครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยสิลงทุนอยู่
ลงทุนอยู่ครับเป็นลงทุนเป็นตัวร่องจากเจ็ดหกลงไปครับ
จ้า
คันเลขออกซุ้มนี้อย่าว่าพ่อจ้อยบ่ถือครับคันพ่อจ้อยเว้าสู่ฟังแล้วปะทั้งสี่
ย่ามอยู่กระดาษคือบ่มีเดี๋ยวว่าแม่นบ่พ่อจ้อย
อย่าว่าครับอย่าว่า หนึ่งก็เขียนลงหลายก็ว่าเขียนลงหลาย คันว่าเขียนหน่อยโอ้ยบ่ถือดอกปล่อยหน่อยโพดเพราะว่า
อืม
กูลางคน
เอาย้ำอีกก็ได้พ่อจ้อยย้ำให้ เอฟซี
เด้
ชุดปีก
เลยค่ะ
อพ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
พ่อจ้อยย่างไปพ่อจ้อยสิเว้าปลายมันก่อน พ่อจ้อยย่างไปเห็นบวกบวกคุ้ย บวกคุ้ยแล้วสิมีหญ้าเมื่อเมื่อลงน้ำสิบกลงไปคอนๆมันสิอยู่ก้นเลย เป็นจังไดก็ พ่อจ้อยนี่ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วพ่อจ้อยก็สิเผยซะดอกพ่อจ้อยไปซื้อมาบางหนึ่งนี่
ซื้อตัวไหนล่ะพ่อ
พ่อจ้อยซื้อศูนย์ ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
บวกนี่เฮ็ดจังได๋ก็เป็นศูนย์ บวก เด้อ แต่ว่าตัวตรงมันคือแปดห้าละ
อืม
ตัวนี้ คนสองคน ปิงสองตัว นี่ละมันสร้างปัญหา ให้เรียกเป็นหลายตัว คันลงปิงจับตัวเดียวด้วยคันบ่แปดห้ารถลงจงรถ มันก็ว่าบุดาโอ้ยปิงจับเจ้าคนละอยู่มือเจ้าคนละอยู่นิ้วซี่เจ้าตัวหนึ่งอยู่นี่ก้อยตัวหนึ่ง
อืม
ก็เลี้ยวไปก็แม่นนี่ลีตัวอยู่นิ้วซี่นี่ตัวใหญ่โอดโบดอยู่แต่ว่าตัวอยู่
จับอยู่มืออีกมันสิเป็นหยังไดเนาะพ่อจ้อย
มันจะเป็นหยังได้ก็
คันบ่แปดห้าห้าแปด
เอามันมีป่าอยู่หน้าน้ำมันคู่นี่ก็ก็แขนเสียแล้วมือค้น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 ลงไปจักมันมายืนก็ย่ำถึงมันมายืนเบิ่งเฮางุ้มป่า ปิงจับปิงจับเปอร์เซ็นต์เจ้าจะค้นหยังมันบ่มีป่าดอกเปอร์เซ็นต์ มันก็บอกพร้อมว่ามันบ่มีป่า ก็ปีงจับแล้วเนี่ย มันบ่มีป่า ก็แสดงว่ามันบ่มีป่า
อืม
ก็มีแต่ปิง
บ่มีปลา
อ่า
มีแต่ปิง
แม่น บ้านนี้บักค้นความนี่ มันบ่ตัวดอกบักกันนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ตัวแต่ว่าเฮาเอาบ่ได้ตีบ่ถูกจังซี่ล่ะ
บ่มีป่ามีแต่
บ้านนี้ บักค้นความมันอุ้มไก่มาสองตัว เห็นบ่มันย้อนไก่ขึ้น
เป็นเรื่องฝ่าบ่พ่อ
เออขึ้นฟ้าออกเลขบนบ่ อ่า บ่แม่นว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นดิพ่อจ้อยนี่คันมันมาใกล้ๆโตหนักๆนี่ ถึกทุกงวด พ่อจ้อยสิซื้อรัดมันไว้ เบิดแนวรัดแล้วคือหกเจ็ดเท่านั้นตัวเดียว เบิด
สรุปมีตัวใดแน่ก็พ่อจ้อย
มี เจ็ดเก้าตัวหนัก แล้วก็ตัวร่องคือหกเจ็ดเท่านั้น นี่แหละซื้อน้ำพ่อจ้อยหลด ผู้ใดอยากได้เงินก็จังเถอะเบิ่งมืออื่นผู้ใดสิได้นับเงินเปๆนำพ่อจ้อยนำสิแหละ ก็คือเลขสองตัวนี้ เป็นตะออกทั้งสองตัว พ่อจ้อยเว้าหลดเป็นตะออกทั้งสองตัวเลขนี่สิบ่ไปตามร่องตามร้อยกูเมื่อนี่ เลขนี่สิบ่ไปเลขประจำวันประจำคืนบ่ไปจะประจำอิหยัง เขาสั่งออกตัวใดก็สิออกตัวนั้น
เลขเขาสั่ง
แมน
แต่ว่าเฮาสิฝันเก่งบ่เท่านั้นแม่นบ่
เฮาสิฝันจริงทอเขาบ่จังซี่ล่ะ
พ่อขอเบิ่งตัวเลขนะพ่อ
อ่ะยก ตัวเลขให้พี่น้องคนเบิ่ง
เอา นี่เด้อโตพ่อจ้อยมักสุดๆ ห้าเจ็ดเก้า ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกบ่ คันออกห้าเจ็ดเก้านี่ นุ่งสินนุ่งเสียดีๆย่ำเต้น เดี๋ยวสินเฮียนี่สิยากเด้ พ่อจ้อยบอกเลย
บ่ว่าแม่นสิจ้างรถแห่แหม
พ่อจ้อยมั่นใจคักอีหลีงวดนี้ งวดนี้เป็นงวดที่สามพ่อจ้อยนำเลขตัวนี้ เพราะว่าครูเทียนี่ มันออกงวดที่สาม มันออกงวดที่สามพ่อจ้อยนำไปพ่อจ้อย ถึกหน่อยๆครับ
ตัวมักตัวชอบตัวได้ก็พ่อ
บัตร ห้าเจ็ดเก้าตัวร่องคือหกเจ็ด
แต่ว่าเลขปิงบ่ได้เขียนลงให้
แมน เลขปิงนี่ขั้นโตขั้นบ่มีคนมาบังคือเรียกว่าบ่มีหยังมานี่ คือ ห้าแปดแปดห้าเท่านั้น
ครับ
อ่า
เลขปิง เลขฝันเห็นปิงจับ
แมน
พอใจ
เบิ่งในตำราฝันก็ได้ครับเบิ่งในตำราฝันเด้อเบิ่ง
เอาจังนั้นนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่สิจัดอยู่
จัดครับ
แต่ว่าบ่ได้เขียนลง
แมนครับ เพราะว่าเขียนลงนี่มันก็สิ
คันเขียนลงย่านเอฟ ซี ว่ามันหลายเนาะค่ะ
แมนครับ เพราะว่าพ่อจ้อยก็ว่าสิปล่อยเลขคู่เดียวก็เป็นคู่ร่องคู่หนึ่ง
อ่า
ขั้นผู้ใดใจเดียว
ครับ
ผู้ใดเก่งผู้ใดใจเดียวอีหลีซื้อเก็ดเก้าตัวเดียวเอา
ครับ
ซื้อเก็ดเก้าตัวเดียว ขั้นผู้ใดยังคือทอดพอคำพันอยู่เด้อ พ่อจ้อยไปรับอยู่ครับ แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น โทรหาเพิ่นโดยตรงครับ เพิ่นจะไปเฮ็ดหยังสร้างหยังอยู่ เพิ่นก็เว้ากับพ่อจ้อยอยู่ว่า ภายในสองมื้อนี่สิบ่ไปไสวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกแม่นผู้ใดจ้างเป็นพันสองพันก็บ่ไปเพิ่นว่าจังซี่ อันนี้พ่อจ้อยก็เคี่ยงใจอยู่ครับ เพราะว่าตัวพ่อจ้อยนำ พ่อจ้อยไปหับ
เอาพ่อจ้อย บาดนี้ เอาพี่น้องเป็นแนวทางของพ่อจ้อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะพาน เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ความเป็นไปได้ การ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ